เช้าวันนี้ราคาทองคำจากการประกาศของสมาคมค้าทองคำไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ราคาทองคำแท่ง 96.5 46,500 บาท รับซื้อ 46,400 บาทค่ะ ทองรูปพรรณขายออก 47,300 นะคะ รับซื้อ 45,570 บาท 96 สตางค์คุยกันวันนี้กับคุณณัฐวุฒิวงศ์เยาวรักษ์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบล. โกลบเล็กอยู่ในสายแล้วคุณณัฐวุฒิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพรวคุณเจียและก็ท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ช่วงนี้คุณณัฐวุฒิเห็นสัญญาณอะไรในทองคำบ้างและมีข้อมูลอะไรมาแชร์นักลงทุนบ้างคะ
ครับผมก็สำหรับช่วงนี้นะครับก็เห็นสัญญาณทั้งแรงซื้อกับแรงขายที่ต่อสู้กันนะครับพอขึ้นไปเยอะๆปุ๊บมีแรงขายออกมาทันทีเลยอย่างที่เคยเล่าไปว่าเพราะทองคำเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยเป็นเป้าหมายในการขายทำกำไรแต่อีกในทางกลับกันเนี่ยพอลงมาปุ๊บคุณทรัมป์ก็จะเริ่มมีนโยบายแล้วก็ทำให้มีความไม่แน่นอนแล้วคนก็กลับเข้ามาซื้อทองคำนะครับอย่างเมื่อวานอย่างเงี้ยเรานั่งฟังไลฟ์ของคุณทรัมป์เนี่ยคุณทรัมป์ตอนต้นเนี่ยก็บอกเลยว่าโอเคเราจะเดินหน้าเก็บภาษีทั้งจีนแคนาดาเม็กซิโกนะครับในช่วงของวันที่4พอพูดไปสักชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงบอกว่าเปลี่ยนใจแล้วเราจะยังไม่เก็บภาษีแคนาดากับเม็กซิโกนะครับตอนนี้เนี่ยก็ทำให้ตอนแรกปุ๊บทั้งตลาดหุ้นก็ดีก็ลงนะครับทองก็ลงแต่พอบอกไม่เก็บปุ๊บทุกอย่างกลับมาเป็นในทางบวกหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือยังยืนยันว่าคุณทรัมป์เนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้ ไม่สามารถประเมินได้นะครับหรือเป็นปัจจัยหนุนของทองในช่วงนี้อยู่นะครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าเราดูจากแนวโน้มหรือว่าพฤติกรรมของโดนัลด์ทรัมป์อย่างล่าสุดแม้ว่าเขาจะใจอ่อนให้แคนาดาเม็กซิโกแต่เขาก็เพ่งเล็งเกาหลีใต้เพิ่มเติมแล้วมันอาจจะมีประเทศใหม่ๆตามมาอีกมันจะกลายเป็นปัจจัยที่สร้างความไม่แน่นอนแล้วก็ทำให้ทองคำยังคงสามารถไปต่อได้ไหมคุณณัฐวุฒิมองเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับก็สำหรับคุณทรัมป์เนี่ยก็คือถ้าเขายังมีการเก็บภาษีที่ประเทศต่างๆเพิ่มเติมหรือว่ามีการขยายสินค้านะครับตอนแรกเป็นพวกเหล็กก็เริ่มขยายเป็น พวกมีไม้แปรรูปอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็ถ้าเริ่มเก็บจนครบเนี่ยคำว่าเก็บจนครบก็คืออย่างประเทศบ้านเราที่เกินดุลเขาในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์หรือชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยก็ ตอนนี้ยังไม่ได้โดนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราก็เลยประเมินว่าคุณทรัมป์เนี่ยยังมีรูมให้เก็บภาษีเพิ่มขึ้นอีกแปลว่าอะไรแปลว่าทองก็ยังมีแนวโน้มได้รับปัจจัยบวกจากคุณทรัมป์เพิ่มเติมยกเว้น วิธีดูเนี่ยก็คือถ้าคุณทรัมป์เก็บภาษีทุกประเทศเกือบทั่วโลกแล้วอย่างนี้เนี่ยแปลว่าคนคลายกังวลเรื่องภาษีการค้าแล้วเพราะว่าเกมมันใกล้จบแล้วแต่ตอนนี้เขาเพิ่งเริ่มเก็บแคนาดาเม็กซิโกจีนเพิ่งจะลามไปยุโรปนะครับแต่ว่าเกมมันยังมีโอกาสที่จะต่อเนื่องต่อได้อย่างนี้ทองก็ยังได้รับแรงหนุนอยู่นะครับแต่ยังยืนยันว่าถ้าเล่นทองยังควรเล่นสั้นนะครับเล่นขาขึ้นฝั่งสั้นมากกว่านะครับยังไม่แนะนำถือยาวหรือเข้าซื้อตรงนี้เพื่อถือยาวนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะมีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากฟังมุมมองคุณณัฐวุฒิก็คือตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาไม่ค่อยดีแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนักลงทุนเขาก็เลยเกิดประเมินกันว่าแบบนี้มันอาจจะทำให้เฟดสามารถลดดอกเบี้ยได้ถึง3ครั้งซึ่งมันก็น่าจะเป็นบวกกับทองหรือเปล่าหรือคุณณัฐวุฒิมองยังไงคะ
ครับผมก็ถ้ามีการปรับลดดอกเบี้ย3ครั้งเนี่ยเราก็มองว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นบวกกับทองคำนะครับหลักๆเลยเพราะว่าทองเนี่ยเขาชอบดอกเบี้ยต่ำๆนะครับพอดอกเบี้ยต่ำปุ๊บ เงินดอลลาร์แทนที่จะแข็งก็จะอ่อนตัวนี้ก็จะเป็นผลบวกกับตัว ทองคำได้นะครับให้ทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้
ทีนี้เราเห็นปัจจัยบวกไปแล้วอยากฟังในมุมของปัจจัยที่จะกดดันราคาทองบ้างเพราะอย่างที่คุณณัฐวุฒิบอกว่าตอนนี้มันเหมือนมันสู้กันอยู่ระหว่างแรงซื้อกับแรงขายในมุมของคนที่เป็นนักลงทุนก็จะอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วแรงฝั่งไหนมันมากกว่ากันปัจจัยกดดันมันเช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับช่วงนี้ปัจจัยกดดันที่เราเห็นมีแค่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอย่าง Non Farm Payroll นะครับที่อาจจะออกมาช่วงปลายสัปดาห์ถ้าออกมา แย่ถ้าออกมาแย่เหมือนการจ้างงานภาคเอกชนในช่วงของ วันพุธที่ผ่านมานะครับถ้าออกมาแย่เนี่ยก็อาจจะทำให้เฟดเนี่ยบอกโอ๊ยเศรษฐกิจยังไม่ได้ดี ยังไม่ได้ต้องรีบลดดอกเบี้ยเร็วมากนักนะครับเพราะถ้าเศรษฐกิจดีเนี่ยเงินเฟ้อมันมีโอกาสที่จะใกล้เป้าหมายได้เร็วกว่านะครับ
ค่ะ คุณณัฐวุฒิย้ำชัดว่าแนะนำให้เก็งกำไรหรือเล่นสั้นไปก่อนให้กรอบการเคลื่อนไหวของทองทั้งทองโลกและทองไทยไว้เท่าไหร่คะ
ครับสำหรับทองไทยนะครับเราให้กรอบไว้ที่ 46,150 แนวต้านมี 46,900 นะครับถ้าแบ่งเป็นทองโลกจะอยู่ 2,900 เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้วก็แนวต้านอยู่ 2,945 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับก็เล่นในกรอบตรงนี้ไปก่อนนะครับ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณคุณณัฐวุฒิมากๆนะคะ